สามล้าน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหสวยเลยสวยเลยเจ้าสวยเลยดีใจครับดีใจแทนเกษตรกร นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ผมก็ไปงานสู่ขอเจ้าบ่าวเจ้าสาว นี่ก็เป็นครั้งแรก สู่ขอควายนะฮะแล้วก็โอ้โหทีแรกมาถึงผมถามเอ๊ะนี่เงินสามล้าน ใช้ทำอะไรเนี่ยสามล้าน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเขาบอกเอาไว้สู่ขอจันเจ้านึกว่าลูกสาวบอกไม่ใช่ครับควายชื่อจันเจ้า โชคดีนะนะครับอันนี้ก็ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับว่า มันเป็นอาชีพใหม่อะนะครับเมื่อก่อนเราก็ก็เลี้ยงควายไว้ทำไร่ไถนา ตอนหลังควายเหล็กเครื่องจักรมาแทน แล้วก็ประชากรควายก็น้อยลงไปฉะนั้นก็การเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำอาชีพของเกษตรกรนะครับแทนที่จะเลี้ยงควายไว้ทำไร่ไถนาตอนนี้ก็เลี้ยงควายสวยงามนะครับแล้วก็มีมูลค่ามหาศาลเลย นะครับอย่างวันนี้จันเจ้าเนี่ยต้องสามล้านสี่อะนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นอาชีพใหม่เป็นเรื่องที่น่าส่งเสริมเป็นการยกระดับ ยกระดับอาชีพเพิ่มคุณค่าเพิ่มรายได้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็คุณสราวุธเนี่ยเจ้าของฟาร์ม ก็เขาก็มาจาก คนไม่มีอะไรอ่ะก็ไปเอาสร้อยทองของเมียมาก็ไม่ได้บอกเมียด้วย แปดหมื่น บาท แล้วก็มาพัฒนาตนเองเนี่ยไม่กี่ปีเป็นเจ้าของฟาร์ม สอรุ่งเรืองแล้วก็ใจดีนะเขามีพ่อพันธุ์ดีๆตอนนี้ก็ประกาศให้เกษตรกรชาวโคราชใครที่เลี้ยงเลี้ยงควายอยากจะเอาแม่พันธุ์มาเพาะพันธุ์เขาก็ยินดีที่จะ บริจาคให้นะครับก็ถือว่าเป็นความร่วมมือคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับแต่ที่น่ายินดีที่สุดก็คือยินดีกับจันเจ้า <laughs> นะ
อันนี้เป็นมิติใหม่ของวงการเกษตรไหมคะ
ครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นอาชีพใหม่ นะครับที่ว่าแทนที่ จะเลี้ยงจะเลี้ยงไว้ใช้แรงงานไปไถไร่ไถนาทำไร่ไถนาแต่วันนี้เป็นเรื่องของการประกวดเลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับผมผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะต่อไปเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะครับเมื่อก่อนมาดูควายไถนาต่อไปจะต้องมาดูว่าที่ไหนมีฟาร์มดูดูควายที่สวยงามเป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยนะฮะ